เตรียม เซตศูนย์
1 2 3
แถวที่3นะคะ1 3 1 9 2 1 2 3 4 5ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปแถวที่4นั่งตัว
ตรง
นั่งตัว
ตั้ง
เตรียม
เตรียม
เซตศูนย์
1 2 3
1 4 3 3ค่ะลูก0 9 6 4 5 1 2ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ